สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ พบกันเป็น EP ที่ 7 นะครับเป็นการนำเสนอเลขดับล่าง 30 ชุดนะครับท่านละ 30 ชุดนะครับ ระหว่างอาจารย์ศศิมาและอาจารย์นางฟ้านะครับ ก็ปรากฏได้ตามภาพแคปหน้าจอรับไปพิจารณาด้วยนะครับ ต่อไปก็คือเป็นผังเลข 100 ชุดถูกตัดออกไปนะครับ ส่วนที่มีกากบาทนั้นเป็นเลขเบิ้ลนะครับเป็นเลขเบิ้ลไม่เอานะครับ เพื่อให้มันเหลือน้อยชุดไปอย่าไปกังวลใจ จะเบิ้ลทุกกันทุกงวดก็ให้มันรู้ไปนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นชุดที่เป็นหมวดหมู่จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจาก0ถึง9นะครับ หากท่านมีเลขเด็ดในดวงใจของท่านก็ลองมาจับดู ก็จะได้น้อยชุดไปซื้อสลาก N3 หรือสลากลอตเตอรี่ เป็นใบก็ได้ตามอัธยาศัย เพื่อให้ได้มีลุ้นมีความหวังชีวิตก็จะมีชีวิตชีวาขึ้น หากไม่มีความหวังแล้วเหมือนคนไม่มีชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีลุ้นมีเฮกันนะครับ ก็เลือกซื้อเอาตามอัธยาศัย อันนี้เป็นเลขเด่นของอาจารย์นางฟ้านะให้ชุดเด่นท่านบอกว่า 106 อย่างน้อยต้องติดสักตัวหนึ่ง ผมก็เลยลองเลือกคัดมาที่มีเลข1ที่มีเลข0ที่มีเลข6ไว้ให้ท่านพิจารณาดูนะครับ EP นี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะหากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามนะครับ แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพราะว่าบางงวดอาจจะมาล่าช้าไปสักหน่อย เพื่อท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลาครับ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ EP ที่ 7 นะครับ สวัสดีครับผม